คุณกำลังทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลาพักอยู่หรือเปล่า การทุ่มเทให้กับงานของคนยุคใหม่นี้เป็นสาเหตุที่ทำให้โรคหลอดเลือดสมองกลายเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆ โดยไม่ต้องรอให้สูงวัย รีบหันมาใส่ใจสุขภาพดีกว่าไหม เพราะโรคนี้ช้าเพียงเสี้ยวนาทีก็สมองตายกายพิการได้เลยนะ ถ้าพูดถึงโรคหลอดเลือดสมอง เรามักจะโฟกัสไปที่ผู้สูงอายุ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าวัยทำงานยุคใหม่ก็มีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคนี้ได้เหมือนกัน เพราะความเครียด การพักผ่อนน้อย การไม่ได้ออกกำลังกาย ชอบดื่มแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่ ก่อให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน ซึ่งโรคเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ทั้งนั้น โรคนี้เป็นภัยเงียบที่สถิติแล้วคนไทยเป็นโรคหลอดเลือดสมองประมาณ 150,000 คนต่อปี หรือเกิดขึ้นในทุกๆ 4-5 นาทีต่อคน และใน 1 ชั่วโมงจะมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ 1-2 คน หลอดเลือดในสมองตีบจะพบประมาณ 70-75% และอีกประมาณ 25% จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองแตก
คือสาเหตุมันอยู่ที่ตัวบุคคลเองนะฮะแต่โดยทั่วๆไปก็คือว่าถ้าเราใช้แต่สมองทำงานนะสมองไม่ได้ถูกบริหารเลยอย่าลืมนะใช้งานกับบริหารต่างกันเหมือนกับเราใช้ร่างกายกับเราบริหารร่างกายมันต่างกันสมองก็เหมือนกันเราใช้สมองมากเหลือเกินนะครับแล้วสมองเนี่ยใช้พลังงานมากกว่ากล้ามเนื้อหลายสิบเท่านะครับเพราะฉะนั้นคุณเห็นว่าความล้าทางสมองเนี่ยทำให้คุณรู้สึกอ่อนแรงได้เลยเพราะก็คือว่าสมองมันก็ไม่มีพลังงานที่จะมาสั่งให้กล้ามเนื้อทำงานเวลาคุณเครียดมากๆเนี่ยคุณจะพูดว่าเหมือนหมดแรงไปเลยหรือนักกีฬาที่มีความรู้สึกกลัวตื่นเต้นมากๆเนี่ยเขาหมดแรงได้เลยเพราะว่าสมองมันจะดึงพลังงานไปใช้มากกว่ากล้ามเนื้อคือสมองใช้พลังงานมากกว่ากล้ามเนื้อหลายสิบเท่าทีนี้ถ้าคุณใช้แต่สมองทำงานแล้วคุณไม่เคยบริหารสมองเลยการบริหารสมองก็คือ เปลี่ยนอิริยาบถหรือออกกำลังกายเพราะการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเนี่ยก็คือพวกเดินวิ่งจ็อกกิ้งต่างๆในความเร็วต่างๆเนี่ยมันจะนำเลือดสูบฉีดเข้าไปเลี้ยงสมองให้มากขึ้นนะครับเพื่อจะทำให้หลอดเลือดมีการขยายตัวหดตัวเวลาคุณออกกำลังกายคุณเหนื่อยคุณเห็นไหมครับว่าทำไมเราจับ heart rate หรืออัตราการเต้นชีพจรเราเห็นมีหลอดเลือดขยายตัวหดตัวนะมันก็จะบริหารหลอดเลือดให้มีความยืดหยุ่นตัวดีขึ้นไม่เปราะแตกหักง่ายเพราะฉะนั้นคุณเห็นว่าคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเนี่ยหรือแม้กระทั่งออกกำลังกายก็ตามแต่ไม่ได้ปรับวิธีการออกกำลังกายให้มีความหลากหลายก็คือฉันออกกำลังกายแบบซ้ำซากร่างกายก็ทำอยู่แค่นี้พอออกกำลังกายที่ใช้ความเร็วหนักๆปั๊บก็หลอดเลือดในสมองแตกได้หลอดเลือดหัวใจ นะหรือเกิดสโตรกได้คือหัวใจล้มเหลวได้ โรคหลอดเลือดเนี่ยมันก็เกิดจากภาวะตั้งแต่หนึ่งพฤติกรรมทานอาหารใช่ไหมมีสารไขมันมากไหมเกิดการเกาะตัวไขมันมากไหมหลอดเลือดแข็งตัวไหมอะไรต่างๆเหล่านี้คือก็สุดท้ายมันก็เกิดจากพฤติกรรมการทานอาหารพฤติกรรมการพักผ่อนไม่พอนะครับขาดการออกกำลังกายพวกเหล่านี้มาจากพฤติกรรมในการดูแลตัวเอง3อย่างที่เป็นพื้นฐานอย่างที่บอกอาหารออกกำลังกายพักผ่อนได้ทำถูกต้องแล้วสม่ำเสมอไหม นะครับนี่คือเรื่องใหญ่มากนะครับ
ปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมต่างๆของคนเรานั่นเอง ได้แก่ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป การสูบบุหรี่ คนที่มีภาวะอ้วนก็จะเสี่ยงต่อการเกิดสโตรกมากกว่าคนที่มีน้ำหนักตัวปกติ กลุ่มคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง น้ำตาลสูง ความดันโลหิตสูง ปัจจัยเหล่านี้ล้วนทำให้หลอดเลือดเกิดการเสียหาย และอาจนำไปสู่การเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกได้ดังนั้นแล้วการป้องกันที่ดีที่สุดคือการป้องกันจากปัจจัยเสี่ยงที่สามารถควบคุมได้ เช่น อาหารคือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และรับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสม โดยเน้นกลุ่มอาหารที่มีใยอาหารเป็นองค์ประกอบ เช่น ธัญพืชต่างๆ ถั่วเมล็ดแห้ง ถั่วเปลือกแข็ง ผักผลไม้ รสหวาน เน้นโปรตีนจากพืชและปลา เน้นอาหารจากธรรมชาติ หลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัว หลีกเลี่ยงไขมันทรานหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์แปรรูปและอาหารสำเร็จรูปและลดโซเดียมในการทำอาหาร ออกกำลังกาย การทำกิจกรรมที่ได้ออกแรงหรือเคลื่อนไหวร่างกายมีหลากหลายรูปแบบ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก่อให้เกิดผลดีต่อสุขภาพ โดยช่วยจัดระเบียบร่างกายและควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดี พักผ่อนหากเรานอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ สมองก็จะได้ชาร์จแบตอย่างเต็มที่ และยังหลั่งสารเมลาโทนิน ซีโรโทนิน ฮอร์โมนเพศ และเคมีบำรุงต่างๆ ที่ช่วยให้เราตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น พร้อมรับความจำใหม่ๆ ให้ดีขึ้นในวันต่อไป นอกจากทั้ง3หลักนี้แล้ว ควรหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และเลิกสูบบุหรี่ เพราะทั้งสองปัจจัยนี้จะทำให้หลอดเลือดเกิดความเสียหายได้ค่ะ
และเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่จะทำให้การใช้ชีวิตของเรามีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนมีความสุขมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นความสุขจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่งานที่ทำเงินเดือนที่ได้หรือตำแหน่งหน้าที่การงานสูงความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่ว่าถ้าสุขภาพร่างกายเราไม่มีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะครับแล้วเราสามารถทำในสิ่งที่เราอยากจะทำให้เป็นประโยชน์กับตัวเองและสังคมได้เนี่ยอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ควรจะต้องถูกสร้างวินัยให้เป็นนิสัยตั้งแต่เล็ก